สวัสดีครับทุกคนผมกิตครับ อ่าวันนี้ผมก็จะยังอยู่กับคราบตรงโครเมียมนะทุกคนตรงซอกโครเมียมนะครับ ก็คือมีคอมเมนต์ของพี่คนนี้นะครับ ที่เขาบอกว่า ให้นำ เบกกิ้งโซดาแล้วก็น้ำส้มสายชูมาผสมกัน แล้วก็นำไปฉีดนะครับ แล้วเขาบอกว่า คราบจะหลุดออกหมดเลย เดี๋ยวเราจะมาทำตามที่พี่เขาแนะนำกันนะครับว่า จะได้ผล เป็นยังไง เป็นที่น่าพอใจหรือเปล่า อันนี้ก็คือขวดฟอกกี้นะครับ มาจิกทีนเนี่ย ไม่มีแล้วนะครับ ผมก็จะ ใส่ เบกกิ้งโซดาลงไปก่อน โอเค แล้วก็ตามด้วยน้ำส้มสายชูนะครับ ทั้งสองอันนี้มีฤทธิ์ค่อนข้างที่จะเป็นกรดนะครับ ทั้งเบกกิ้งโซดาแล้วก็น้ำส้มสายชู โอ้โห ทุกคนดูดิ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า ทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเราจะได้ฉีดไหมนี่ทุกคนดู <laughs> อ่ะ มาลองไปฉีดดู เดี๋ยวเหลือพอให้ฉีดไหม น่าจะเหลืออยู่นะ ไม่เหลือแล้วทุกคน ออกหมดแล้ว ทั้งเบกกิ้งโซดาทั้งน้ำส้มสายชูทำปฏิกิริยากันนะทุกคนดูสิ อือหือ เดี๋ยวผมจะกดนี่ไว้นะ คือผมเองก็เป็นคนชอบลองชอบทดลองนะทุกคน ผมก็เลยไม่ได้กลัวอะไรนะครับ เพราะผมก็อยากรู้ว่า มันจะใช้ได้ผลเหมือน ที่พี่เขา คอมเมนต์บอกเราหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองกันเลย อันนี้ก็คือคราบหลังจากที่เราฉีด เบกกิ้งโซดาแล้วก็น้ำส้มสายชูนะครับ ทุกคนจะมีคราบด่างๆนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองล้างออกนะครับ เอาล่ะทุกคนผลการทดลองก็เป็นไปอย่างที่เห็นนะครับ ก็แล้วแต่นะครับทุกคนว่าใครจะชอบวิธีไหนนะครับ แต่ผมก็ใช้วิธีของ พี่เขาให้ดูแล้วนะครับ ว่าน้ำส้มสายชูกับ เบกกิ้งโซดาเนี่ยเวลาเอามาผสมกันก็ ค่อนข้างที่จะทำปฏิกิริยากันนิดนึงนะครับ แต่ถามว่าเป็นอันตรายไหมก็ไม่เป็นอันตรายนะทุกคนก็ พอใช้ได้ครับผมสำหรับผมนะ สำหรับผมผมก็คิดว่า ก็แล้วแต่คนชอบครับ ก็ลองเอาไปทำดูแล้วก็มีความคิดเห็นยังไงก็ ช่วยเมนบอกพี่กิตหน่อยนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าอ๋อก็ขอขอบคุณคอมเมนต์จากพี่เขาด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ